อ่ะพี่น้องกราบทักทายสบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าวงดนตรีสาวแป้งพี่น้องเอ้ยวันนี้เพิ่นมาลงงานบุญบ้านพระดงมอนบุญพระเวทนะพี่น้องก็เลยสิมาเบิ่งการห่างตู้ห่างเวทีเพิ่นว่าเพิ่นยิ่งใหญ่ส่ำใดพี่น้องว่าอลังการส่ำใดเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งกันไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย โอ้โหเว้ยโอ้ยในรถสิบสองล้อเลยพี่น้องอันนี้เป็นอ่าสุดเครื่องเสียงเพิ่นแล้วเป็นตู้นะพี่น้องนะโอ้สุดยอดเลยเนาะโอ้โอ้อาเด้อสุดยอดเลยเนาะโอ้เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยอันนี้ปากเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดเลยบ่โอ้ยลิ้นหนักๆเลยพี่น้องโอ้โหปากสิบเอ็ดเลยพี่น้องเนี่ยโอ้สุดยอดแต่ว่าใส่ใส่คนนะเพราะว่าเพิ่นเอามาจ่อๆแบบนี้แล้วก็ใส่คนหามขึ้นหามลงก็สิสิง่ายอยู่แต่ว่าถ้าใส่หลายคนนะป๊อโธ่สองคนนี่คือได้กล้ามแล้วนี่อ่าคันค่อยนี่บ่ได้แล้วค่อย
หนักเลย
เออโอ้ปากสิบเอ็ดเจ้าเบิ่งอันอันเล็กก้ามันสิทำได้เจ้าว่าโอ้บ่อยากพิจารณาแล้วค่อยว่าอันไม่อัดนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาจับตัวนี้ผม
โอ้โหโดยเอาเข้าล่างเข้าล็อกแล้วเพิ่นก็ล็อกไว้
หน่วยเดียวนี่ก็สามสี่คนหามลงเนาะ
โอ้ โหพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเบื้องหลังของคอนวอยวงดนตรีสาวแป้งวงดนตรีสาวแป้งนี่ตั้งอยู่เมืองไชยภูทองนะพี่น้องบ้านนาครับเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตมีการมีงานเอิ้นเอิ้นใส่เพิ่นเพิ่นมาปุ๊บปับเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากได้เจ้าของวงเพิ่นน่ะอ่ะนี่ครับอ๋อโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
โซนจอ
โอ้ตัวนั้นเป็นจอเนาะตัวนั้นเนาะ
จอ แอล อีดี
จอ แอล อี ดี มื้อแสดงว่ามื้อแรกนี่ลงสุดใหญ่เลยเนาะอ๋อ
แม่นเต็มชุดใหญ่
เต็มสุดใหญ่เลยบ่ตู้นี่เบื้องละเท่าไหร่เบื้องปากเบสนี่
เท่าสี่
ยี่สิบสี่แม่นบ่โอ้โหโอ้ย
เบื้อง
เบื้องหนึ่งยี่สิบสี่ปากพี่น้องยี่สิบสี่หน่วย
เสียงกลาง เสียงกลางข้างละสิบสอง
อ่า โอ้ข้างละสิบสองอันนี้เป็นเสียงกลางเนาะตัวนี้เนาะอืมโอ้อันยิ้มๆเนี่ยเด้อแต่เข้ากล้องมันแต่ผู้สาวเห็น
มีแต่มีแต่วัยรุ่นครับ
เออผู้ที่โสดวะโอ้ย
เขาล็อก
เขาบอกบอกให้เอาเมียน้อย
เออ
เอาผู้เฒ่าเอา
แห้ง
โอ้ย
เลยบ่ได้จักคน
มันจะทางเองมันดังแห้งเลย
บ่ให้เอาเอาเมียเมียเด็กน้อยเด้เออขี้คร้านเลี้ยงบ่
ท่านเรียก
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องอันนี้อันนี้รถอ่าขนเครื่องเพิ่นรถแก่แก่ตู้
เนาะปันเรื่องรังหนึ่งเนาะ
โอ้ยก็เป็นเฮือนนั่นนอนได้เด้เคยเห็นต่างต่างประเทศเขาดัดเห็นเป็นเฮือนเลยนี่นะต่างต่างประเทศเห็นเขาดัดเห็นเฮือนเลยได้เออสุดยอดเลย
เนาะ รถเป็นเจตูเนี่ยทำเพื่อนพี่น้อง
เออ บ่
ปอ
ปอ
จะคนจะว่ายกบ่ขึ้น
บ่ สี่คนห้าคนเบิ่ง
ห้าคนเพิ่นยก
บ่ทั้งทั้งได้สิได้นะผู้เดียวเหรอหรือว่าได้ไหนเออผู้นั้นน่ะหัดซื้อ เออปอเถอะพี่น้องเอ้ยผู้ลมแห้งแห้งแห้งว่า อ่า ได้ได้แต่ลมแต่ว่าบ่ได้ครบ <laughs> ลมแห้งอีหลี อ๋อ โอ้ยอืม โอ้ บ่อันเออเห็นก็เจ้าเอาลงอยู่ว่าอันฝนตกจนว่าน้ำเต็มไห่เต็มคันน่ะนะเห็นอันนั้นอยู่
เกี่ยวรถ
อ๋อ รถนี่ว่าไปไว้บ่ได้แล้วเนาะมื้อน่ะเนาะเออน้ำอัน อ่าน้ำท่วมไห่ท่วมหน้ามื้อนั่นนะอยู่สารวันนั่นนะ โอ้ อันต้อง ยันเข้าไปพี่น้องเอ้ยพอ ปอ ปอโธ่ สุดยอดสุดยอดพี่น้องโอ้ โอ้ยโอ้ เพื่อสิได้แต่ละข้างเนาะ บ่ได้ง่ายพ่อพี่น้องเอ้ย อืม
ปกติก็ใช้รถยก
อ่า
เดี๋ยวนี้ พัฒนาขึ้นเอาเอาคนแบกเอามันไว
เออรถน่ะมันอยากช้านะเออเขาสิไปอันนั้นว่า
พัฒนาขึ้นมาเลย
<laughs> เออ
แบกเอา
เออ <laughs> ก็ว่าอ่าคันรถเนี่ยมันสิเป็นอัน
เพราะ พัฒนาความไวเนี่ย
เออพัฒนาความไว
พัฒนา
อืม แต่บ่แม่นว่าพัฒนาแบบอ่าเครื่องเครื่องทันสมัยเนาะเอาแบบว่า
แบบงาน งานมือต่อมือถือว่าหับได้สบายนะ
คนคนนี่ก็แป๊บเดียวนะ โอ้
อันนั้นใช้รถมันสิซ่า
แม่นแหละ นอกจากว่าคนเฮาหน่อยอะไร อันนี้ก็คนก็หลายอยู่คอนวอยเฮาก็หลายอยู่
สิบแปด
โอ้สิบแปดคนแม่นบ่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาใช้คนเอาไว้
อันนี้เบื้องหลัง การติดตั้งเวทีของวงดนตรีสาวแป้งอืมก็ถือว่า โอ้มีแต่ผู้กล้ามใหญ่ๆได้พี่น้องจังแต่ว่าเป็นคอนวอยเพิ่นได้ <laughs> กล้ามบ่ใหญ่อย่ามาเด้อมีแต่ตู้ปากใหญ่ๆ
เออมวยมวยอ่อน
<laughs>
เพราะมันเอาแขนเดือไว้ตะกี้มิแต่ใช้รุ่นนั้น้
โอ โห
ตะกี้ใช้รุ่นนั้นไหนหกคนเลยนะ
สุดโหดพี่น้อง โอ้
วันนี้เอาตัดลงมา
เออตัดตัวนี้กับ
เป็นอันระบายเอาบัด
อ่า ตัวนี้ก็โอเคแล้ว โอ้คักหลายพี่น้องเอ้ย
หน่วยหน้าร้อยร้อยแปดสิบเจ็ด
อืม
ใบหนึ่ง
อ่ามาตัวนี้จักจักโลซะตัวนี้ใบหนึ่ง
มีแต่แปดสิบแปดสิบหกโล
โอ้ แปดสิบหกโลว่าเขาเป่าข้าวสารเป่าข้าวสารได้แต่ห้าสิบหรือสี่สิบปลาย เออ
หน่วยนึงอะแปดโล
โอ้แปดสิบหกโล
หน่วยนี่แปดโล
โอ้โหโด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 
โอ้หน่วยหนึ่งแปดหกโล
โอ้ นี่คือเพื่อที่ได้แต่ละเบื้องพี่น้องสองขางเบื้องหลัง เสาสี่ใบเออเสาสี่หน่วย โอ้ยข้างละเสาสี่หน่วย อ๋อตัวมือแรกนี่เปิดในสักกะสีเพิ่งมาเลยพี่น้องเอ้ย อันเล็กตะปูรุดเลยนะ <laughs> โอ้แวบมาแรกแล้วสิมาเล่นน้ำเนี่ยโอ้ยสิมาอันย่างใกล้ตู้นี่สิเป็นจังใด <laughs> โอ้โอ้โอ้แม่นแม่นเห็นเห็นเห็นเราเอาลงอยู่นะเออแม่นแม่นเห็นเราไปไปเดี๋ยวนี้เราไปหาติดตามตู้สงสัย
เออ
อ่าเรามักเครื่องเสียงแหละเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ
แล้วอย่าไปทำพูด
เออโอ้สุดยอดเลยพี่น้องก็สิก็สิได้แต่ละข้างเป้าโธ่มื้อนี้ลมนะบ่ดีงามนะบ่ดีอันนั้นถูกใจกับคนกินเหล้ากินเบียร์บ่ฮ้อนบ่หนาวอากาศเย็นๆแบบสบายๆอากาศเป็นใจได้มื้อนี้นะอ่าสำเร็จไปข้างเบื้องนี่
นี่เลยครับใจได้ในร้อยหาคู่เนาะ
ว้าว โอ้ยพี่น้องผมโอ้ยไปในอีกเบื้องนั่นพี่น้องโอ้ยลมพี่น้องลมแท้ลมว่าโอ้พี่น้องอันนี้เออตู้ตู้เสียงกลางนะพี่น้องเสียงทรงอะนะโอ้ยสุดโหดเลยพี่น้องอันนี้ระบบเครื่องเสียงของวงดนตรีสาวแป้งแล้วก็การประกอบเวทงเวทีครบหมดอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยว้ายสุดยอดอะไรเนี่ยอันนี้ประกอบจอ แอล อี ดี จอนี่พี่น้องสุดยอดเลยสุดยอดเลยจอนี่สุดยอดเมื่อแรกเราจัดเต็มสุดใหญ่เลยลงจอ แอล อี ดี ให้เนาะอันนี้เป็นระบบไฟ <laughs> โอ้โหอันนี้เป็นกล่องเป็นยังไงนะพี่น้องอุปกรณ์เครื่องเสียงเสพเครื่องดนตรีคือว่ามาอาเต็มเลยระบบฟืนระบบไฟโอ้ยสุดโหดอะไรเนี่ยนะโอ้พี่น้องเอ้ยเครื่องขยงขยายอ่าเครื่องขยายเสียงผลพี่น้องโอ้อัดแน่นมาเบิ่งพี่น้องหลังจากสำเร็จแล้วข้างเบื้องนี่คือติดตั้งตู้ปากเบสปากกระแทกนะสำเร็จแล้วเบื้องหนึ่งยังแต่เสียงกลางเสียงทรงพี่น้องยังบ่ทันได้แล้วอ่ะโอ้ยมื้อแรกพี่น้องเอ้ยอยากมาสัมผัสกับเพิ่นเอ้ยจะมาพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดหลังจากที่เขามาถ่ายกลางเว้นแล้วนะบรรยากาศกลางเว้นแล้วกลางคืนมันสิเป็นจังไดนะโอ้ยอยากให้พี่น้องได้เห็นอันนี้ก็เป็นระบบจอ แอล อี ดี เพิ่นโอ้อืมโอ้สุดยอดเลยโอ้อันนี้จอข้างมันเนาะโอ้จอข้างนี่โอ้ประกอบไปเลยแล้วหน่อยเนาะโอ้ โอ้เออ เออประกอบแล้วจากจับขึ้นเลยต้องสบายหากแค่นี้เราประกอบสบายเนี่ยเอ้านอนกันเลย <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยเบื้องหลังการติดตั้งจอ แอล อี ดี ของโรตีสาวแป้งพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละหมดแล้วนะหลังจากเพิ่นติดตั้งโต๊ะจอใหญ่แล้วนะพี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งโอ้โหทางด้านหลังนี่จอบักใหญ่เลยเหรออู้วิจอพี่น้องมาแรงรอเบิ่งผู้ใดอันมาพี่น้องผู้ใดอันอยากโซ่รูปเจ้าของก็มาหาทางทีมงานเพิ่นทีมงานมากันเอารูปขึ้นจอให้เออให้ค่าน้ำใจเพิ่นจักบัตรสองบัตรเพิ่นก็เอาขึ้นให้ <laughs> ถ้าว่าบ่มีอลิกะเหล้าขาวป้องหนึ่งทางงานทีมงานเขาก็เอาขึ้นให้เลยเลยนี่บ่ได้ยากเด้ <laughs> เอ้ยดอกบ่ได้ยากบ่ได้ยากโอ้ระบบสุดยอดสุดยอดอะไรอันที่สองที่ว่าแก่ตู้นะพี่น้องโอ้ตัวนี้ก็อัดเต็มมาเลยเนาะตู้เนาะเอ๊ะแต่ตู้ทั้งนั้นเลยนี่ก็ได้โอ้พี่น้องเอ้ยเบอร์นี่ก็สักสี่ใบคือกันเพิ่นว่าอือหือสุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดอะไรในทางทีมงานวงดนตรีสาวแป้งพี่น้องโอ้โหสาวแป้งว่าซั่นมื้อแลงนี่ขึ้นจอพ่อพี่น้องเอ้ยจอ แอล อี ดี อีกเต็มเต็มจอเลยมื้อแลงนี่ผู้ใดมาเที่ยวงานบุญดงมอนบ่พลาดแน่นอนอันนี้คือระบบเบื้องหลังการติดตั้งเวทีของสาวแป้งโอ้โหพี่น้องขนาดตู้เบสนะนี่ยังบ่ทันได้จัดยังละเอียดเด้อพี่น้องเอ้ยยังซ้ำนี่โอ้โหยังสิมีตู้ตู้เขาเอิ้นว่าตู้แขวนน่ะนะพี่น้องอ่าโอ้โหอยู่เทิงมันยังบ่ได้เอาขึ้นพี่น้องตอนนั้นคือแม่นสิประกอบแล้วเป็นร่างแล้วคือสิสักขึ้นเลยเนาะใส่มักล็อกนะสักขึ้นโอ้โหนี่ระบบไฟสุดยอดสุดยอดโอ้โอ้โหโอ้พี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันงานบุญบ้านดงมอนพี่น้องเพิ่นมาลงคือวงดนตรีสแตนถือว่าเป็นวงดนตรีชั้นนำของแขวงสะหวันนะเขตกับแม่นถือว่าวงดนตรีนี่ใหญ่บ่น้อยหน้าไผพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องมื้อแลงถ้าเบิ่งระบบเครื่องเสียงเพิ่นว่าจะเป็นจังไดตอนนี้ทางทีมงานวงดนตรีสแตนกำลังเอาตู้ขึ้นพี่น้องตู้ตู้แขวนน่ะนะโอ้นี่ก็เป็นทางทีมงานวงดนตรีสาวแป้งจัดให้สุดสายเพิ่นว่าขอโทษขออภัยเด้อสำหรับ เอฟ ซี วงดนตรีสาวแป้งเนาะที่ว่าเฮาบ่ได้มาถ่ายเบื้องหลังยามค่ำคืนน่ะนะพ่อพี่น้องว่าเฮาติดธุระแฮงเอาดีปะพี่น้องโอกาสหน้าเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งยามค่ำคืนของวงดนตรีเพิ่นสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี